สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาทำการปลดล็อกหลังนะครับอ่าที่ชื่อว่า Huuge Chicken Drumstick นะครับเดี๋ยวจะเป็นไงไปตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผมซึ่งอ่าไอเทมที่ผมบอกไปเนี่ยคือเราต้องมาปลดล็อกกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เราก็คุยกับเขาครับเขาจะให้เราไปหาในส่วนของป๊อปคอร์นมานะครับ อ่าอย่างละหนึ่งชนิดนะครับชนิดละหนึ่งอย่างแล้วกันมันมีอยู่ห้าชนิดครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะนี่ครับ อ่าชื่อ quest ครับข้าจะเอาทั้งหมดนะครับ ทุกคนก็น่าจะมี quest นี้นะนี่ครับที่มันต้องการก็คือ original นะครับอ่า cumin spicy butter caramel นะครับอย่างละหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวอ่ะเราไปทำการไอ้นี่กันนะครับอันดับแรกครับให้เราทำการซื้อ Spice Sale Select Lucky Bag มาก่อนนะครับอันละ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เซนนี้นะ ก็ซื้อมาแค่ ห้าชิ้นนะครับไอ้สี่ชิ้นขออภัยครับ ซึ่งไอ้กระเป๋า Lucky Bag อันนี้ครับพอเราเปิดมาเราสามารถเลือกวัตถุดิบในการทำอ่าป๊อปคอร์นได้นะครับอย่างผมเนี่ยอ่าป๊อปคอร์นมันมีห้าชนิดใช่ไหม ชนิดแรกเนี่ยจะเป็น original ป๊อปคอร์นเราไม่ต้องผสมนะครับแต่ส่วนลำดับที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันเป็นป๊อปคอร์นแต่ละประเภทใช่ไหมเราจะต้องซื้อวัตถุดิบอีกสี่ชนิดนะครับผมก็เลยให้ทุกคนทำการซื้อในส่วนของตัว Lucky Bag มาสี่ถุงนะฮะเพื่อเรามาเลือกเป็นวัตถุดิบสี่อันตอนนี้ผมมีวัตถุดิบอยู่แล้วหนึ่งอันนะครับในส่วนของคาราเมลป๊อปคอร์นผมจะแลกกันเลยเลยครับ ไอ้คาราเมลป๊อปคอร์นเนี่ยมันจะใช้ข้าวโพดสองเม็ดนะครับแล้วก็วัตถุดิบหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วผมก็กดแลกมาได้นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ก็ให้ทุกคนก็ไปทำการซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาทำการแลกนะครับให้ครบนะฮะ ตอนนี้ผมก็ขาด cumin spicy กับ butter เนาะ ก็ผมก็จะทำการซื้อเพิ่มอีกแค่สามถุงนะฮะ นี่ครับแล้วก็มันจะใช้ในส่วนของเมล็ดข้าวโพดนะครับเนี่ยเมล็ดข้าวโพดครับเราสามารถซื้อได้ในถุงข้างล่างนะสีแดงนะครับเป็นเมล็ดข้าวโพดถุงเล็กก็แนะนำให้ซื้อแค่ห้าถุงก็พอถ้าเกิดคุณอยากจะได้วันนี้เลยนะครับคุณก็ซื้อประมาณห้าถุงนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครรอได้ก็ไม่เป็นไรครับทำกิจกรรมมันก็ได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะผมซื้อมาผมก็มาสุ่มเปิดเลยมันจะได้เมล็ดข้าวโพดนะครับหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งถึงห้าชิ้นนะมันสุ่มนะครับแต่ผมคิดว่าห้า ห้าถุงเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับผมเพราะว่ามันใช้แค่เท่าไหร่เองสอง สี่ หก แปด สิบสามอันนะฮะใช้ข้าวโพดสิบสามเมล็ดนะครับแล้วก็วัตถุดิบอย่างละหนึ่งอัน รวมหมดสี่อันนะฮะอันนี้ไม่ไม่งงนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็จะซื้อแค่สามถุงนะครับเพราะผมมีคาราเมลไปแล้วหนึ่งอัน แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีคาราเมลคุณก็ซื้อทั้งหมดสี่ถุงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเนี่ยคุณสามารถเลือกได้วัตถุดิบเห็นไหมมันมีวัตถุดิบสี่อัน เราก็ซื้ออย่างละหนึ่งไงฮะถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีก็คือซื้ออย่างละหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับก็คือซื้อแค่สี่นะครับในส่วนของถุง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เซนนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการแลกได้เลยนะครับ ข้าวโพด นะครับ ซื้อที่ถุงแดงนะฮะ ข้าวโพดเมล็ดนะครับ ส่วนวัตถุดิบซื้อที่ถุงสีขาวที่เป็น แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เซนีนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นในส่วนของ Original Popcorn นะฮะ Original Popcorn ก็คือนี่ครับ ใช้ในส่วนของเมล็ดข้าวโพด ห้า เมล็ดนะครับ ในการแลก Original Popcorn หนึ่ง ชิ้นนะครับ อ่ะ อันนี้ผมขาดนะครับ ผมก็ซื้อเพิ่ม นี่ครับ เปิดมาก็ได้เมล็ดป๊อปคอร์นนะครับ เมล็ดข้าวโพดนะฮะ อ่ะ ตอนนี้เมล็ดข้าวโพดครบแล้วนะครับ เกิน ห้า ชิ้นแล้ว เราก็จะทำการแลก Original Popcorn มาอีกหนึ่งนะครับ อ่ะ ครบแล้วครับ ตอนนี้เราก็มีในส่วนของ Original หนึ่ง Cool Mint หนึ่ง Spicy หนึ่ง Cluster หนึ่ง แล้วก็ อ่า คาราเมลหนึ่งนะครับ ครบ ห้า ชนิดแล้วนะครับ เราก็ทำการคุยนะครับกับ เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับ โดยการมอบ อ่า ป๊อปคอร์น ห้า ชนิดให้กับเขานะครับ ก็กดคุยได้เลยนะครับ พอคุยเสร็จเขาก็จะขอ item ที่เขาต้องการนะ เรียบร้อยครับ แล้วเขาก็จะให้ของมานะครับ สังเกตดูให้ดี อ่ะ คุยอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ จะได้มาส่วน Huuge Chicken Drumstick มา อันนี้จะเป็นส่วนหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อ่า หลังนี้มันดีไหมนะฮะ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ Auto Attack นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า ต้านทานเผ่า Demo Man นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งใช้ได้เลยนะครับ ฝาสมุดก็ได้ ที เค บวกสามด้วยนะ เป็นส่วนหลังน่องไก่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆในการปลดล็อกนะ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อถุงแดงนะครับ เพราะถุงแดงเนี่ยมันราคาแพงใช่ไหม ก็รอทำกิจกรรมก็ได้ครับ กิจกรรมมันก็จะมีแจกเมล็ดข้าวโพดอยู่แล้วนะ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมแจกพวกเมล็ดข้าวโพดแล้ว ถ้าเกิดใครรอได้ก็รอนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้อุปกรณ์มาใช้เลยนะครับ ก็แนะนำให้ไปซื้อถุงแดงมานะครับ ห้าถุง เพื่อสุ่มเอาเมล็ดข้าวโพดใช่ไหม แล้วก็ซื้อถุงสีขาวราคา แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เซนีเนี่ย ซื้อมาสี่ถุงเพื่อเลือกวัตถุดิบสี่ชนิดนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share และกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆขึ้นใหม่คลิปหน้าผมซิลเกม สวัสดีครับ